suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆ ท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา จังหวัดศรีสะเกษ สามารถจับกุมขบวนการตัดไม้ข้ามชาติได้ถึง 6 คน ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชม ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติของชาติไว้ ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา จังหวัดศรีสะเกษ สามารถจับกุมชาวกัมพูชาที่เข้ามาลักลอบตัดไม้มีค่าทางฝั่งประเทศไทยได้ 6 คน 1. นายพรลี อายุ 19 ปี 2. นายเฮ่งเกีย อายุ 38 ปี 3. นายวันโยน อายุ 40 ปี 4. นายสดซีน อายุ 44 ปี 5. นายเลิงบุญเถื่อน อายุ 32 ปี 6. นายลาเคลีด อายุ 39 ปี ผู้กระทำผิดทั้ง 6 คนเป็นราษฎรบ้าน 105 ตำบลปะอาว อำเภอตอเปรียงปราสาท จังหวัดอุดรมีชัย ประเทศกัมพูชา ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด ไม้มะค่าโมงแปรรูป 6 แผ่น เลื่อยโซ่ยนต์ 3 เครื่อง ปืนแก๊ป 1 กระบอก เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหา ผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 ผิดตามพระราชบัญญัติเลื่อยโซ่ยนต์ พ.ศ. 2545 ผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พ.ศ. 2522 ผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เหตุเกิดบริเวณป่าทิศเหนือช่องเปรียจำบอก ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ 1.5 กิโลเมตร ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ตำบลดงรัก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุม ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อาวุธปืนส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บรักษาไว้ตามอำนาจหน้าที่ ส่วนไม้ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด เก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ตามระเบียบข้อกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์